สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะเอิร์ธจะมาบอกวิธีคลายเครียดในช่วงที่เราจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านช่วงนี้กันนะคะนั่นแหละทุกคนอย่างที่เรารู้เนาะว่าช่วงนี้เราต้องอยู่บ้านกัน และเรานั่งเสพข่าวนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีมันทำให้เราเครียด ซึ่งเอิร์ธก็เป็นคนหนึ่งที่พูดเลยว่าเครียดแล้วเอิร์ธก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะคะต้องแบบพาตัวเองออกมาให้สดใสแล้วก็ดำเนินชีวิตให้รอดผ่านยุคนี้ไปให้ได้นะคะเอิร์ธก็เลยเนี่ยจะมาทำคลิปแชร์เคล็ดลับให้ทุกคนดูกันว่าเอิร์ธทำอะไรบ้าง ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เอิร์ธต่อด้วยนะจ๊ะ วิธีแรกของเอิร์ธนะคะ ก็คือด้วยความที่เรา work from home อะสิ่งที่เอิร์ธจะทำเลยก็คือเอิร์ธจะลุกขึ้นมาอาบน้ำแปรงฟันให้มันสดชื่น แล้วก็แต่งตัวสวยๆเหมือนเราอะออกไปข้างนอกเลย การที่เราแบบเอื่อยๆเปื่อยๆมันทำให้เราแบบหมด energy ในการทำงานมากเลยเว้ย ดังนั้นนะคะเอิร์ธก็เลยแนะนำให้ทุกคนอะลองแบบแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าทำแบบให้มันเพิ่มพลังในตัวเองอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องทำทุกวันก็ได้ก็เลือกวันที่รู้สึกว่าแบบหมดไฟมาลองทำอ่ะมันก็ช่วย build energy ตัวเองได้จ้าอย่างที่สองนะคะ ถึงเราจะอยู่บ้านอ่ะ เราก็ต้องไม่พลาดของอร่อยค่ะทุกคน คือเอิร์ธอะรู้สึกว่าของอร่อยเป็นสิ่งที่นำพาชีวิตเอิร์ธมากเว้ยซึ่งของอร่อยเนี้ยไม่จำเป็นว่าเราต้องซื้อไงนึกออกปะเราก็สามารถที่จะทำเองก็ได้ พอเราทำเองอย่างเงี้ยมันก็ได้กินในของที่เราชอบเนาะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครรู้สึกก็แบบทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะใช้บริการ food delivery สั่งของมาได้ ซึ่งก็จะแบบว่ารสมากๆเลยก็ช่วยให้เรามีกำลังใจในการ work at home ขึ้นมาได้นะจ๊ะ อย่างที่3นะคะก็คือเป็นช่วงแห่งการบำรุงผิวค่ะเรารู้สึกว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราอ่ะจะได้มาบำรุงผิวของเรานะคะ ถ้าเกิดใครว่างๆอะไรอย่างเงี้ยเครียดๆนะก็ลองมามาร์กหน้าบ้าง มาแบบสครับขัดตัวขัดหน้าบ้าง หรือแบบหมักผมบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้เราดูแบบ relax ดูผ่อนคลายขึ้นนะคะ อย่างวันนี้จ้าเอิร์ธก็มี1 item ที่จะมาแนะนำให้ทุกคนอะดูแลตัวเองช่วงที่เรากักตัวนี้นะคะ Primary Rice Serum Skin Barrier จ้า ก็ขอมาเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยแล้วกันเนาะช่วงนี้เราก็ต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะสำหรับ Primary Serum นี้นะคะ เป็นแบรนด์ไทยค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าคุณภาพก็คือเกรียงไกรมากๆเลยนะคะ หลักๆของเขานะคะก็คือตามชื่อเลยก็คือเป็นการเสริมสร้าง skin barrier หรือว่าช่วยให้ผิวของเราอะแข็งแรง สิ่งที่แบบเลิศสำหรับตัวนี้เลยนะ ก็คือเขาอะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติถึง 98.9%แถมเขานะคะยังได้รับการรับรองจากสถาบัน EcoCert และเขานะคะก็ยังได้ผ่านการทดสอบจากสถาบัน Dermscan Asia นะคะ เรื่องการแพ้แล้วก็การระคายเคืองค่ะ ดังนั้นบอกเลยว่าผิวแพ้ง่าย มั่นใจได้มากเวอร์ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจากข้าวถึง 3 ชนิด 3 สัญชาติเลยค่ะ
โดยทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เขาจะมีพรีไบโอติกค่ะ หรือว่าเป็นสารอาหารของจุลินทรีย์ในหน้าเรานั่นแหละ ดังนั้นเขาจึงช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว สร้าง skin barrier แถมยังช่วยรักษาสมดุลบนใบหน้าของเราด้วยนะ ซึ่งพอหน้าของเราสมดุลแล้วอะพวกสิวฝ้าผิวขาดน้ำอะค่ะ ก็จะหายไปค่ะ
แถมเขานะคะก็ยังมี ceramide ที่เขาช่วยปลอบประโลมผิว นอกจากนี้นะคะเขายังมีน้อง hyaluronic ค่ะที่ช่วยผิวของเราอะชุ่มชื้นขึ้นได้ด้วย แถมใคร ที่อยากจะได้การผลัดผิวเล็กๆเนี่ยเขาก็ยังมีเปลือกไม้วิวโลนะคะ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบเบาๆ เขาก็จะมาในรูปแบบของขวด dropper แบบนี้ แล้วก็บีบเนื้อออกมาแบบนี้เลย ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกเอิร์ธบีบเนื้อออกมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแอบเหนอะๆเหนียวๆเหมือนกันเนาะแต่ว่าพอเกลี่ยไปแล้วค่ะ เนื้อของเขาคือซึมไวมากแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย ไม่ทิ้งความมันได้เลย นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีกลิ่นหอมๆที่แบบเป็นกลิ่นอโรมานะคะ ก็คือเป็น Bulgarian Rose Otto Essential Oil ค่ะ หรือว่าสารสกัดจากดอกกุหลาบที่แบบเป็นกลิ่นเบาๆ ช่วยให้เราอ่ะผ่อนคลายได้ด้วยเหมาะกับช่วงนี้ที่แบบเราเครียดๆใช่ป่ะมาแบบบำรุงผิวไว้ปุ๊บได้กลิ่นหอมๆ ก็ช่วยให้เราแบบเอ้ยรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เนี่ยดูสิว่าซึมเข้าผิวหมดแล้ว ก็คือเอิร์ธใช้เขาควบคู่ไปกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เอิร์ธมีตอนนี้นะ ก็จะบอกเลยว่าเอิร์ธรู้สึกว่ามันช่วยผิวของเราอ่ะดูแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าผิวของเราอ่ะมันดูเหมือนแบบได้ฟื้นฟูขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีอาการแหกหรือไม่มีอาการอะไรเลยผดผื่นต่างๆ มันลดลง แล้วก็ผิวมันดูแน่นอิ่มฟูแข็งแรงชุ่มชื้นขึ้นค่ะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยพวก skin barrier มันใช้แล้วมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นผลชัดเจนถึงขนาดว่าอู้หน้าขาวขึ้นทันทีภายใน 14 วันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกว่ามันเหมือนเป็นสิ่งพื้นฐานที่ช่วยให้ผิวหน้าของเราอ่ะมันบำรุงต่อได้แล้วมันดีต่อไปได้เรื่อยๆทุกคน อย่างช่วงนี้เก็บบ้านใช่ป่ะเราเจอฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่แหกเท่าที่เป็นเรายิ่งพอมาใช้รวมกับสกินแคร์อื่นอ่ะรู้สึกว่าเขาส่งเสริมทำให้เหมือนแบบมันยิ่งเห็นผลดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาเขาก็จะอยู่ที่ 1,490 บาทค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็เห็นมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ 999 บาทค่ะ ใครอยากลองก็ไปหามาลองกันนะจ๊ะ อิ่มทั้งท้องแล้วก็บำรุงผิวกันแล้วนะคะ สิ่งที่แนะนำทุกคนทำต่อไปก็การออกกำลังกายค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบวิ่งมากระโดดตบมาทำท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลองหาอะไรสนุกสนุกทำอย่างเช่นเอิร์ธอะเต้น Just Dance Now คือแบบเป็นการออกกำลังกายหรือเปิดคลิป YouTube แล้วเต้นตาม หรือแบบเล่น Ring Fit เล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันออกท่าทางอะมันก็ช่วยให้เราแบบเหมือนสนุกแล้วก็สุขภาพดีอย่างต่อไปนะคะที่เอิร์ธทำเวลาคลายเครียดเลยก็คือจัดบ้านค่ะด้วยความที่เราอะเห็น location เดิมๆมาทุกวันบางทีมันทำให้เราแบบห่อเหี่ยวได้ใช่ปะก็แนะนำให้เราอะลองหาอะไรในบ้านกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนมุมจัดใหม่มาเพิ่มมุมถ่ายรูปจัดมุมทำงาน ก็จะช่วยให้เรากระปรี้กระเปร่าได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเอิร์ธจะมีคลิปอัปเดตการจัดบ้านรับปี 2020 อันนี้ของเอิร์ธด้วยนะจ๊ะยังไงก็ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอดูกันได้เลยนะคะ อย่างต่อไปค่ะเป็นสิ่งที่เอิร์ธรู้สึกว่าอ่ะก็พูดตรงๆว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นช่วงนี้แต่ว่ามันช่วยเยียวยาหัวใจของเอิร์ธได้จริงๆเว้ยนั่นก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะทุกคน แต่แนะนำว่าให้ทุกคนช็อปกันอย่างมีสติแล้วก็ประหยัดนะทุกคน อย่าเอาเงินที่จำเป็นมาใช้ อย่าง Primary เองนะคะ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นจาก 1,490 บาท เหลือเป็น 999 บาทนะคะ ก็ไปสามารถช้อปปิ้งกันได้นะจ๊ะ อย่างต่อไปค่ะก็คือการเอาของมาค่ะ คือด้วยความที่เราช้อปปิ้งไปแล้วใช่ปะแล้วอย่างที่เอิร์ธบอกว่าอันแนะนำให้ทุกคนจัดบ้าน เอิร์ธเชื่อว่าหลายคนจะต้องเจอสิ่งที่อยู่ในบ้านที่เราไม่ได้ใช้หรือแบบซื้อมาแล้วไม่ได้ไปต่อมาขายกันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าช่วงนี้มันจะขายได้มากแค่ไหน แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นการสร้างโอกาสที่จะทำให้เรามีเงินเข้ามาได้นะคะ อย่างเอิร์ธเองอย่างเงี้ยเอิร์ธก็มี plan ที่จะรื้อพวกเสื้อผ้ามือสองต่างๆ มาขายในราคาถูกๆ ถึงมันจะแบบไม่ได้เงินแบบอู้เยอะมากๆ แต่มันก็แบบมีค่าขนมมีอะไรให้เรากินในแต่ละวันได้นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ฟังดูแล้วอาจจะแบบเฮ้ยพูดง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ แต่จะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เลิศมากจริงก็คือถ้าอยากทำอะไรทำเลยในสิ่งที่เราอะไม่ได้ทำในช่วงที่เราแบบไม่ว่าง แต่บอกก่อนว่าไม่ใช่สิ่งที่แบบมันไม่ดีนะ ต้องเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่เดือดร้อนใครนะคะ อย่างเช่นใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบอ่านหนังสือเล่มนี้ อยากจะเรียนวาดรูปอันนี้ อยากจะดูซีรีส์อันนี้ หรืออยากจะทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่เราสามารถที่จะทำได้เลย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยนะคะ เราก็ต้องผ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ใครสนใจ Primary สามารถไปหาซื้อได้ที่ช่องทางการขายของ Primary เลยนะจ๊ะ แล้วยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอีกครั้งหนึ่งให้ตัวเอิร์ธเองด้วยนะคะ เราจะต้องรอดโควิดพูดกันทุกคลิปก็คือต้องรอดแล้วแหละ ไปจ้ะ บ๊ายบาย